อันนี้ แสดง จานรองกระดูกข้อ จานรองกระดูก จานรองกระดูกข้อเข่านะฮะ อาจจะเคยได้ยิน ว่าหมอนรองกระดูกเข่าฉีก หมอนรองกระดูกเข่าฉีกก็อันนี้ฮะหมอนรองกระดูกเข่าฉีกมันจะมีอยู่สองอัน หมอนรองกระดูกเข่าฉีกเนี่ย มันจะต้องเกิดจากเล่นกีฬาเล่นกีฬาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเข่าบิด กระแทกกระแทกส่วนใหญ่จะไม่ไม่อันนี้มักจะปิดมากกว่าที่ยังไม่ฉีก แล้วก็คนอายุมากๆมันก็จะฉีกตรงชายมันเป็นริ้ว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 เนี่ย ถ้ามันฉีกแล้วมันมาขวางการเคลื่อนไหวคนไข้จะเจ็บหรือไม่ก็ล็อก คืองอแล้วเหยียดไม่ออกหรือเหยียดแล้วงอไม่เข้า นอกนั้นก็จะมีเอ็นอันนี้เป็นตอของเอ็น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนไข้ก็ดีขึ้นนะฮะคนไข้ได้รู้จักมาบอกหมอว่าเอ็นไขว้หน้าเป็นนั่นเป็นนี่เอ็นไขว้หลังเป็นยังไงอ่ะก็ผมก็ดูแล้วก็ดีนะครับที่ ที่ คนทั่วๆไปเริ่มรู้จักว่าตัวเอ็นมีอะไรแล้วก็สื่อกับหมอได้ง่ายขึ้น แล้วปุ่มปุ่มที่ระบายสีนี้แสดงเป็นที่เกาะที่เกาะของพวกเอ็นอันนี้เราจะต้องจำได้เพื่อที่เวลาจะสร้างเอ็นใหม่เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนอย่างไรอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นส่วนของหมอ ต่อไปครับ นอกนั้นก็ที่จะรู้จักกันก็คือเอ็นประกับข้างเอ็นประกับข้างนี่ ถ้าเป็นมากนี่เราก็ต้องซ่อมเหมือนกัน ถ้าเป็นน้อยมันหายเองได้ ถ้ามันยังไม่ขาดออกจากยังไม่ขาดออกจากกันเนี่ยมันน่าจะหายเองได้ส่วนเอ็นไขว้หน้าถ้ามันขาดแล้วนี่มันก็มันคงไม่หายนะต้องสร้างใหม่หรือในคนที่อายุเยอะแล้วคิดว่าฉันไม่ได้ไปโลดโผนไม่ได้ไปสมบุกสมบันก็อาจจะอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเอ็นไขว้หน้าอันนี้เป็นไปได้ ต่อไปครับ อันนี้เป็นภาพเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์เมื่อสักครู่เราเห็นกระดูกแล้ว เราก็จะจำได้ว่าอ๋อเอ็กซเรย์มันเห็นแต่กระดูกนะครับอันนี้ท่อนบนท่อนล่างที่ประกอบเป็นข้อไอ้อันเล็กนี่เป็นที่เกาะของเอ็นเฉยๆ พอมาดูด้านข้างเราเห็นลูกสะบ้าชัดเจน แล้วก็ขาท่อนบนนี่ท่อนล่าง แล้ว คำที่ คนไข้ชอบพูดบอกเปลี่ยนสะบ้าเปลี่ยนสะบ้าจริงๆแล้วก็เปลี่ยนเข่าทั้งอันนะ ถ้าถ้าพูดแต่เปลี่ยนสะบ้าอย่างเดียวมันคืออันนี้เป็นลูกสะบ้า เวลาอายุมากแล้วเข่าใช้ไม่ได้เลยเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเข่าในสมัยนี้จะมีมีนะฮะมีการเปลี่ยนเข่า แต่ว่าเราก็ต้องแน่ใจว่าเรา ร่างกายเราดีแล้วก็มีเข่านี่เป็นอุปสรรคต่อชีวิต แล้วก็เข่านั้นน่ะไม่สามารถจะซ่อมแซมได้แล้วต้องเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นเป็นที่เหมาะสมที่สุดแล้วที่จะทำต่อไปครับ อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ ที่ตรวจคลื่นแม่เหล็ก เราจะเห็นอะไรที่ไม่เห็นจากเอ็กซเรย์มากนะฮะ อย่างเอ็นไขว้ เอ็นไขว้อันนี้จะเห็นไม่ชัดนะฮะ มันจะมีอีกภาพหนึ่ง แต่นี่เป็นตัวอย่างให้ ให้รู้ว่ามันมีรายละเอียด ถ้าเอ็กซเรย์ไม่เห็น เอ็ม อาร์ ไอ จะช่วยอะไรได้บ้าง ซึ่งบางครั้งก็ ก็ยากที่ให้คำตอบเรา แต่ว่าถ้าเกิดให้คำตอบเราก็ ก็จะเป็นผลดีเพื่อเราจะเตรียมตัวรักษาเขาอย่างไรนะฮะ แล้วนอกจาก นอกจาก เอ็ม อาร์ ไอ ที่เห็นเอ็นแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเห็นสิ่งที่เราไม่นึก อย่างเช่น กระดูก กระดูกมีโรคอยู่อย่างนี้นะ เพราะว่าถ้ากระดูกมีโรคเนี่ย เอ็ม อาร์ ไอ มันจะรู้เลย เราก็จะ เราจะไม่หลงทาง เพราะว่ามีคนไข้บางคนชอบนึกว่าเป็นเอ็นขาดอยู่เรื่อย ท้ายที่สุดมันลงเอยด้วย เขาไปเจอโรคมะเร็ง ว่าเอ้ยทำไมไม่หายสักที ไอ้ปวด ปวด ปวดเส้นเอ็นจากเล่นกีฬา ทำไมมันลุกลามไป จริงๆมันเป็นคนละเรื่องกัน และคิดว่าน่าจะเป็นคนละเรื่องกันตั้งแต่แรกที่มาพบหมอแล้ว ประวัติอาจจะไม่ตรงกัน ทำให้หมอไม่นึกถึงนะ เพราะฉะนั้นประวัตินี่ผมว่าสำคัญมากนะ ที่จะสู่การวินิจฉัย เอ่อ เหมือนกับว่าถ้าประวัติไม่ตรงเนี่ย เหมือนเรา เหมือนเราเข้าไปหาบ้านเลขที่ผิดซอยอะ หาไม่เจอบ้าน เป็นแบบนั้นไปเลยนะ ต่อไปครับ